จากการเป็นคนที่ขี้เกียจมาทั้งชีวิต เราสามารถสรุปได้เลยว่า คนเรามักหลีกเลี่ยงการทำงาน เพราะมันดูยากเกินไป แต่นี่คือ 3 วิธีที่เราใช้ช่วยในการทำงาน และการทำตาม plan ต่างๆ ที่เราวางเอาไว้ Start small สมองเราชอบสิ่งที่ง่ายแล้วก็ชัดเจน แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่า อ่านหนังสือ ให้ลองเปลี่ยนเป็นอ่านหน้าที่1ถึง5ของบทที่ 1 และใช้เวลา 20 นาที และยิ่งเรารู้ว่าต้องเริ่มเมื่อไหร่ และมันจะจบเมื่อไหร่ ก็จะยิ่งทำให้เราเริ่มงานได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าย่อยแล้วมันยังดูยากอยู่ ก็ให้ย่อยต่อไปอีก จนกว่าเราจะรู้สึกว่านี่แหละ คือสิ่งที่เราทำได้ Use tools to make it easier ไม่ว่าจะใช้ AI ถามรุ่นพี่ ขอข้อสอบเก่า หรือเตรียมของเตรียมสถานที่ให้พร้อม เพราะจำไว้ว่า goal ของเราคือการทำให้งานมันง่ายขึ้น Mindset จากที่คิดว่าเราขี้เกียจตอนนี้ ก็เลยจะยังไม่ทำงานตอนนี้ เปลี่ยนเป็นเราจะทำงานตอนนี้ เพราะว่าเราจะได้ขี้เกียจอย่างสบายใจในอนาคต พราวรู้ว่าทุกคนอยากพัก แต่การที่ขี้เกียจตอนงานยังไม่เสร็จ ทุกคนเคยได้พักจริง ๆ ในตอนที่บอกตัวเองว่ากำลังพักอยู่บ้างหรือเปล่า เราเคยอ่านเจอว่า jumping late in the water doesn't make it warmer คือการที่เราเลื่อนงานออกไป วิ่งหนีไปในตอนนี้ ก็ไม่ได้ทำให้งานมันง่ายขึ้น มีแต่จะเครียดกว่าเดิม เพราะความรู้สึกผิดในใจเรา และเวลาที่เหลือไม่มาก ดังนั้นทำตอนนี้มันง่ายกว่านะทุกคน หวังว่า Trick S.U.M จะช่วยให้งานของทุกคนดูง่ายขึ้นได้บ้างนะคะ ถ้าชอบแนวคิดแบบนี้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ